เราขอเพิ่มไอ้ภูมิเข้ามานะ ได้ไหม
ไม่รู้เนี่ยแล้วแต่แก
อ๋อโทษเพื่อนเดี๋ยวก่อน
มันจะ
เอาละก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม วันนี้อยู่กับผม SKY Sky Nider ฮ่าฮ่าได้ครับ แล้วก็คุณ
SKY Skypond ครับผม FF ด้วยนะ
FF แล้ว ผมว่าคุณน่าจะตั้งชื่อว่า SKY Sky Pond F G G Easy นะครับผม Easy มากเลย Easy เพื่อนเดี๋ยว
เล่นหมดครับ
ขอดูก่อนว่าดูไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวเราเชิญเอง
คนดูครับได้ยินเสียงผมไหมครับ ได้ยินเสียงผมไหมครับ
ฮะ อะไรนะ
คนดูได้ยินไหมครับฮัลโหล
ไม่ได้ยินก็บ้าแล้วล่ะเพื่อนรัก ครับ
นะได้ยินหรือไม่ได้ยิน
ยิน เพื่อนเดี๋ยวนายออกจากทีมก่อนเดี๋ยวเราเชิญเองเราจะได้ให้ดูไงว่าเล่นโหมดอะไรโอเคไหม
อ๋อโอเค เช็ค ได้
เอาดิ โอเค H MCX พอคุณบอลครับคุณจะให้ผมบอกชื่อใน Free Fire คุณไหม
บอกเลยครับแล้วแต่ครับ
MCX บอลครับ MG แล้วก็ X X พิมพ์เล็กนะครับแล้วก็ POND ครับนั่นแหละครับ แล้วเลือกโหมดก่อน
add มาได้นะ
ฮะ
ผม add มาเลยพร้อมรับครับผม FC Night นะครับ
อะไรนะ อะไรนะ
FC ของคุณ เลยครับถ้าอยากเล่น
หาโน่นนี่น้องค่ะวะ
เกม
ขอดูก่อนว่ามี
อยากเข้า MC เลย
โหมดอะไรน่าเล่นบ้างวะเพื่อนโหมดแรงนาย
มาเลยมาเลย
อะไรอะแรงตัด
เล่นกบ
นั่งกลัว ไม่ใช่
เดี๋ยว
ไม่คือเล่นไม่ใช่แรงจัดอันดับ CC นะ
นะ
ยังไม่ขึ้นเนี่ยเพราะว่าเราไม่อยากขึ้นอ่ะไม่อยากเล่นแรงอ่ะ เชิญใครบ้างเนี่ย
มาเพื่อน มามันไม่เล่นเลยปะ
ช่าง
กดเลยปะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ใครทำควิซกันมั่งครับ มันก็คือ
อะไรครับ
มันควิซอ่ะควิซประจำสัปดาห์ทำยัง
อ๋อยัง
เพื่อนตอนนี้เราได้4แล้ว อีก2อันก็จะได้กระเป๋าแล้ว
อยาก
มาดูดิ
อิน ล็อกอินเหรอ
เบา นายต้องตอบถูก1ก็จะได้รับคะแนน1คะแนน
เบอร์เราได้เลย เนี่ย อันที่ตอนนี้เรามีทั้งหมด4 คะแนน
เหมือนกันเลยอือฮึ แล้วแต่
ไปดูข้อสอบเพื่อนนายไปดูข้อสอบมาใช่ไหม
เบา เดาล้วนๆเดาล้วนๆ
เออเพื่อน เราเล่นเลือดเราเล่นเลือดของคุณนายไม่อยากเชื่อนะ ผมมาลอง1-1ครับ มา1-1กับผมดูครับ
นี่ไม่เอา แคนของคุณบอลก็คืออะไรวะเนี่ยแคนผมทำไมมีแต่คนอยากมีแฟน อยากมีแฟนอยู่ไหน
ขอเพื่อนอย่าพูดได้ไหมบอกย้ำหัวใจ
โอ้ย
ก็เกิด
ดูดิ อยากมีแฟนเต็มเลย
หัวเด็ก
อยากมีแฟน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  คุยอะไรกันก็มี
นี่เธอ
คุณครับ เรื่องที่ผมไม่ได้ล็อกอิน Free Fire นานก็เพราะว่าขี้เกียจเล่น
ใช่ครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเพราะผมมีธุระติดธุระเยอะมาก
แป๊บนะคะคุณปอด ความจริงแล้วมันไม่ได้ติดธุระหรอกมันไปหาแฟนนั่นครับ
ครับผม
นะครับต่อครับ
อ่ะครับต่อ
นายดูคลิปเราอยู่ปะ
เรา ไม่มีโทร